ทบค่าอาหาร
กินศีลหอมไปไกล กินศีลหอมไปไกล ถึงเทพไทยและเทวา เป็นของพระสถา เป็นของพระสถา บัญญัติมาเป็นแกนสาร มีศีลใจเบิกบานมีศีลใจเบิกบานกายสังขารก็สดใส ดอกไม้นานาพันดอกไม้นานาพันหอมไม่นานก็โรยรา กินศีลพระสัมมา กินศีลพระสัมมาหอมจากป่า เข้าถึงเมือง เป็นเรื่องอัศจรรย์เป็นเรื่องอัศจรรย์หอมอยู่นานสองพันปี หอมไป ได้ทุกที่ หอมไป ได้ทุกที่ผู้ใดมี ไม่ตรอมตรม หอมทวนกระแสลมหอมทวนกระแสลมคนนิยมและศรัทธา เทวินเลอินพรหมเทวินเลอินพรหมก็ชื่นชมโมทนา กษัตริย์ราชินี กษัตริย์ราชินีก็ยอมมี ประดับกายชนชาติภาษาใด ชนชาติภาษาใด ไม่มีภัยหากมีศีลสมเด็จพระมุนินสมเด็จพระมุนินอาศัยศีลถึงนิพพานกินศีลหอมอยู่นานกินศีลหอมอยู่นานปัจจุบันยังหอมดี ขอเชิญเหล่านาลี ขอเชิญเหล่านาลีเอาของดีไปรักษา เป็นของพระสัมมา เป็นของพระสัมมาไปรักษา ปฏิบัติ กำจัดตัวตัณหา กำจัดตัวตัณหากายวาจา เป็นสุขี ขอบอกกล่าวเพียงเท่านี้ ขอบอกกล่าวเพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านเทิน